เราอาศัยขายความจริงใจลูกค้านะฮะบอกสภาพจริงๆลูกค้าให้ลูกค้ารับทราบเลยครับทุกวิกฤตที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรายังขายได้เรายังผ่านมาได้
ค่ะ
นะฮะเพราะความไว้วางใจของลูกค้านั่นเอง
สวัสดีค่ะ พบกับดูรถดี ดีลเลอร์คาร์จาก Kaidee Auto นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับดีลเลอร์รถยนต์มือสองดีๆค่ะ และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ KR Smart Car นะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพ ที่ความจริงใจคือจุดขายนะคะ และก็ได้รับความไว้วางใจมากว่า สามสิบ ปีค่ะ จนทำให้มีลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำไม่ขาดสายเลยค่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้บริหารของ KR Smart Car เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจรัล เหล่ากิจรุ่งโรจน์นะครับผู้บริหารของ KR Smart Car นะครับ
ในตลาดของรถยนต์มือสองเนี่ยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงเลย แล้วเราอะค่ะทำยังไงให้ได้ใจลูกค้า
เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าก็อยากจะทราบว่ารถคันนั้นเนี่ยมีจุดดีจุดด้อยอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเองเนี่ยเราอาศัยขายความจริงใจลูกค้านะฮะบอกสภาพจริงๆลูกค้าให้ลูกค้ารับทราบเลยครับเรามีทีมที่คัดสภาพรถมาอยู่แล้วนะฮะเราคัดมาแล้วว่าเป็นรถสภาพดีรถไม่ชนไม่คว่ำไม่อะไรประมาณอย่างนี้เอออย่างมากก็แค่มีตำหนิบ้างว่าโอเคสีถลอกสีตรงนู้นตรงนี้บุบบ้างมีปัญหาบ้างตรงนี้เราจะแจ้งลูกค้าเสมอ
ค่ะ อยากให้เล่านิดนึงว่าเริ่มต้นมาจากไงบ้างค่ะ
ผมเปิดมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะฮะ สามสิบสี่ ปีแล้วนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นเป็นการเริ่มของคุณพ่อ ผมเองเนี่ยก็ร่วมทำกับคุณพ่อมา ตั้งแต่ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปี เริ่มทำเนี่ยผมทำที่อู่ทองสุพรรณบุรี ณ ปัจจุบันเราก็จะมีอู่ทองสุพรรณนะฮะ อยุธยาที่น้องชายทำ ของผมเองเนี่ยมาทำที่นครปฐม
ค่ะ
ราชบุรี แล้วก็สมุทรสาครครับ
เราเชี่ยวชาญรถประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โดยรวมได้ทุกรถเลยนะครับเมนเมนเลยที่รถที่เราทำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นเป็นกระบะเป็นเก๋งอย่างละครึ่งโดยประมาณนะฮะทุกอย่างนะฮะทั้ง เอส ยู วี ทั้งกระบะทั้งเก๋งใหญ่เก๋งเล็ก
ตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยค่ะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ลูกค้าเนี่ยรับสภาพได้กับรถยนต์มือสองมากขึ้นนะฮะผู้ค้ารถยนต์มือสองส่วนใหญ่เนี่ยให้ความเป็นจริงกับลูกค้าและมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเอ่อเอาใจใส่ในเรื่องสภาพเราแข่งขันกันที่คุณภาพ
ค่ะ เราผ่านวิกฤตอะไรมาบ้างไหมคะคุณจรัล
หลายรอบเลยฮะทั้งตั้งแต่ลดค่าเงินบาทโอ้โหต้มยำกุ้งนะฮะนะฮะทุกวิกฤตผ่านมาหมดแล้วครับ
อะไรที่ทำให้เราผ่านตรงนั้นมาคะ
เราขายความจริงให้กับลูกค้ารถยนต์เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่จำเป็นที่จะต้องใช้งานโควิดเองเนี่ยเราผ่านมาได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้เดินมาหน้าร้านไม่ได้ walk in มาหน้าร้านก็จริงนะฮะแต่ว่าโอเคเราเรามีช่องทางการขายช่องทางออนไลน์ยอดขายเราได้มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ ขั้นตอนการซื้อเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะถ้าสมมติลูกค้าดูในออนไลน์แล้ว
คือเราเรามีเพจ Facebook ด้วยนะฮะเรามีเว็บไซต์ด้วยนะฮะเรามี
ค่ะ
ไลน์ นะฮะเรามี YouTube นะฮะรถทุกคันเนี่ยเราทำรีวิวออกไปให้เราทำคลิปวิดีโอรีวิวออกทาง YouTube ว่าโอเครถคันนี้สภาพมันเป็นยังไง ใช้งานมาแค่ไหน รถกี่มือกี่เจ้าของมีประวัติเป็นมายังไงบ้าง อีกทางหนึ่งที่เราจะให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้น เรามี third party นะฮะ เช่นเรามี Kaidee Auto เขามีใบเกรด
ค่ะ
มีใบ cer ให้ว่าโอเครถคันนี้ได้กี่ดาว สภาพเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเชื่อมั่นตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเลยครับ ลูกค้าก็ทำจองกับเรา เราก็มีสถาบันการเงินไปเซ็นให้ลูกค้ากับที่บ้านเลย หลังจากเซ็นผ่านเรียบร้อยแล้ว เราส่งรถสไลด์ไปถึงบ้านลูกค้าเลยครับ
มาถึงในเรื่องที่หลาย ๆ คนอยากรู้ค่ะ โปรโมชั่น
เงินจองนะครับใช้ สาม บาท เงินดาวใช้ สาม บาทนะครับ แถมไม่พอนะครับ เรามีค่างวดให้กับลูกค้าฟรีสูงสุดอีก สาม งวดเต็มๆเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มพิเศษให้เลยนะครับ ส่วนลดพิเศษให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แถมถ่ายน้ำมันเหลวให้ฟรี แล้วก็ขัดเคลือบสีให้ฟรีเลยนะครับ
ลูกค้าซื้อรถไปลูกค้าจะได้อะไรบ้าง
เรามีศูนย์บริการนะฮะเรามีแผนกบริการของเราเองเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รถเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาเช็คทุกอย่างตั้งแต่ช่วงล่างนะฮะถอดล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกถ่ายน้ำมันเหลวนะฮะทุกอย่างพวกนี้เรามี
ค่ะ
service หมดเรียบร้อย ถ้ารถปีใหม่ๆ
ค่ะ
ยังอยู่ในระยะรับประกันของศูนย์
ค่ะ
เราเอาเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเหลวให้ทั้งหมดเลย เช็คระยะให้ก่อน เรามีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีนะฮะยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วเเรามีรับประกันหลังการขายนะครับเเรารับประกันเครื่องเกียร์นะครับเป็นเวลา
ค่ะ
หนึ่ง ปีหรือ สามหมื่น โลครับ ใช่ครับผม
ทีนี้อยากให้คุณจรัญฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่ค่ะ
ซื้อรถมือสองที่ไว้ใจได้มีความจริงใจจากผู้ขายนะครับ KR Smart Car เท่านั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงรถมือสองครับ
ต้องขอบคุณคุณจรัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่เปิด KR Smart Car เนี่ยให้เราไม่มาพูดคุยแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ